โอ้โห พา four ตีสามครั้ง
ไปเขียน
หลุมที่สองครับ พาเท่าไหร่
พา three
โอเค
ค่ะ
พา three let's go
เริ่มก่อน ค่อยชนะ
หนึ่งอุ๊บ อ้าวตกน้ำมาเริ่มใหม่หรือเปล่า
ถ้าตกน้ำมันสามารถ restart ได้ หนึ่ง
ไม่นับบวกเลย นับบวกต่อ สอง เอ้ยสามโอ้ย
ปัญหาเยอะ
สี่ อ๋อหลุมที่เท่าไหร่คะ
ที่สามพาสี่
หลุมที่สามพาสี่ โอ้โห เดี๋ยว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  หนึ่ง ช้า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  ช้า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  สามลูกต้องเล็งไม้ดีๆจำได้ไหมแม่เคยบอกไง พาหลุมที่สี่พาเท่าไหร่คะ
พาสี่
พาสี่
หนึ่ง
ตั้งสติใจเย็นๆหนึ่งใจเย็นๆอ้าว โอ้ย สอง สาม แม่สอนให้เลย ลูกอย่าเปิดหน้าไม้เกินไป สี่เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ เอออย่าเปิดนะเออโอเค บิดเกินบิดเกิน ห้า เยี่ยม ไป หลุมที่ห้าพาเท่าไหร่คะ
ที่หก
เอาหลุมที่หก
พาสี่
พาสี่
วิจะเริ่มตั้งแต่
เอาใหม่เอาใหม่มาตั้งใหม่มาตั้งใหม่ให้มันโดนลูกดีๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หนามที่เจ็ดพาห้า
หลุมที่เจ็ดพาห้า เออ
หนึ่
นั่นแหละ
ง สอง สา สี่
ช้าๆให้ไปจ่อปากหลุมกวินเบาๆเบาๆ หก เจ็ด
หลุมที่8พา3พาสต้า
เมื่อกี้หลุมที่7พา5กวินตีเท่าไหร่
9 9พา3
ไป
ได้นะแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้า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 ๆเดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโออยู่ หนึ่ง
สอง
อุ้ยจะได้พาหรือเปล่า
3เฮ้ย หลุมที่10พา3
ช้าช้า
หลุมที่10พา3
โอเค ช้าช้าลูกช้าช้าๆตั้งท่าดีๆครับย่อเข่านิดนึง อู้อู้อู้ รอตากล้องด้วยรอตากล้องด้วย สอง สามอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
พา3พอดีอ่ะ
เออภาษาพอดีเยี่ยม
แม่หัวเราะทำไมอ่ะ
<laughs> อุ้ยหัวชน
มันมี11พา4มี continue อยู่ตรงนั้นข้างล่าง
ถ้าเราตีลงหลุมตรงนี้ปุ๊บ
แล้วก็
เราก็จะลงไปข้างล่างต่อ
หลุมที่12พา3
เอ้ย วินต้องตีเบาๆครับ ลองดูหน้าไม้ลองกะหน้าไม้
หลุมที่13พา4
โหเร็วอะไรจะปานนั้น <laughs> รีบรีบ นี่มาลงรู แล้วมันก็จะไปต่อข้างล่างแบบนี้ หนึ่งแล้ว สอง เยี่ยม ใจเย็นๆ ตั้งท่าดีๆ ดูหน้าไม้ดีๆ เบาๆ เย้สาม
หลุมที่14พาสี่
โอ้โห มองไม่เห็นคนแล้วไม่ หนึ่ง
สอง
ช้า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 ๆ เย้
หลุม15พาสี่
จะให้แม่ถ่ายวีดีโอมาดีๆยังไง ดูดิ
หลุมที่16พาห้า
โอเค มาดูกันว่ากวินตีได้กี่ที
หนึ่ง
<laughs> สี่
แม่ลงตรงนั้นก็ได้นะ
เดี๋ยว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 
ห้า หก
นายตีไม่โดนลูกอะเห็นไหม โฟกัสที่ตัวเองลูกไม่ต้องไปดูคนอื่นค่ะ
เจ็ด เจ็ด นี่อยากเห็นเหมือนกันเนี่ย แม่เราไปปล่อยบ้านได้ไหมที่17
ไม่เห็นตัวลูกเลยเข้ามาใกล้หน่อย
หลุมที่17พาสาม สี่จุดฟ้าอยู่นี่มีคนขี่ไปส่ง
ช้าๆลูกช้าๆ ไม่ต้องรีบกวินไม่ต้องรีบช้าๆเลยครับ เห็นไหม เก่งมาก
มันต้องตีแรงก่อนครั้งแรกอ่ะมันต้องตีแรง
โอเค สอง สามเท่ากันเลย
หลุมสุดท้ายอินโดหลุมที่18พา5
โอเค ช้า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 ๆเราไม่ได้แข่งกับใครลูกช้าช้า โอเค เอาไม่ยอม <laughs> เอาวินถ่ายของ โอเคครับ ต่อไปเรามา outdoor ครับ หลุมที่หนึ่งครับ พาสาม let's go
ไป หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า good job มาให้เริ่มใหม่เลยมา เอาไหมให้เริ่มใหม่
ไม่ยังไม่เริ่มมือ
ไม่แต่นับหนึ่งใหม่ไงเอาไหม
โอเค หนึ่งอันนี้คือครั้งที่หนึ่ง
อันนี้เออ
หนึ่ง เริ่มไปก่อนไปแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ เอาใหม่ให้แรงกว่าเดิมไปให้ใหม่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ไม่จะอยู่ที่เดิม
ให้แรงกว่าเดิมให้แรงกว่าเดิม ให้แรงกว่าเดิม
ไม่
ดูตั้งท่าให้มั่นคง
ขอให้มันยังไม่หล่น
โอ้โห